ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋อง ภาคหนึ่งเล่มที่สองตอนเหตุแทรกซ้อนกลางคัน จูฮ่อเจ้านั่งอยู่ครู่หนึ่งรู้สึกไร้รสชาติบวกกับอาทิตย์ลอยสูงขึ้นท้องเริ่มหิวโหยอยู่บ้างขณะจะสั่งคนไปตามตัวหยางหลิงกลับมาพลันเห็นทหารราบประจำนครหลวงขบวนหนึ่งวิ่งปราดมาในมือไม่ได้ถืออาวุธหากถือไม้กวาดบุ้งกีคนนำขบวนร้องตวาดว่าผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องหลบไปฝ่าบาทจะเสด็จมาตรวจสนามสอบแล้วจูโฮ่เจ้าฟังว่าพระบิดาจะเสด็จมารีบผุดลุกขึ้นประจวบกับหยางหลิงเดินเลี้ยวโค้งมาด้วยสีหน้าบูดเบื้องขุ่นเคืองจูโฮ่เจ้าจึงกล่าวกลับมาได้พอดีมายงเฉิงท่านมักออกจากวังมาจัดซื้อรีบแนะนำเหลาสุราสักแห่งพวกเราจะได้ไปรับประทานให้อิ่มหนำหยางหลิงคิดไม่ถึงว่าตนเองเกิดกุศลเจตนา กลับช่วยเหลือขุนนางสุดกังฉินในประวัติศาสตร์ผู้หนึ่งยามนี้ฟังว่าจูโฮ่เจ้าคิดไปดื่มสุรายิ่งปวดเสียนเวียนเกล้าสะอึกถึงข้างกายจูโฮ่เจ้ากล่าวเบาๆว่าไทจือพวกเราออกจากวังมาเป็นเวลานาน นานไปเกรงว่าฝ่าบาทจะล่วงรู้ในความคิดเห็นเฉินผู้น้อย พวกเรารับประทานข้าวปลาอาหารแล้วรีบไปกรมกลาโหมอีกจูโฮ่เจ้ายิ้มพลางแล้วกล่าวว่าหยางซื่อตูไม่ต้องวิตกอีกสักครู่พระบิดาจะมาตรวจสนามสอบในเวลาอันสั้นคงไม่กลับวังพวกเราจะหาสถานที่ดื่มกิน รอจนเรารองท้องค่อยว่าจ้างรถไปขนสิ่งของที่กรมกลาโหมในความคาดคิดของมันตนเองเป็นไทจือเมื่อเสนอหน้าออกมาหลิวต้าเซี่ยไม่ว่าอย่างไรก็ต้องให้เกียรติมอบภาพเดินเรือทางทะเลของเจิ้งเหอออกมามายงเฉิงพอฟัง ก็รีบนำทั้งหมดกลับถนนใหญ่ คนทั้ง10ว่าจ้างรถม้า2 คัน ขับตามท้องถนนจูโฮ่เจ้าทราบว่าพระบิดากำลังจะเสด็จมายังสนามสอบกลัวถูกพระองค์พบเห็นจึงกำชับให้มายงเฉิงไปยิ่งไกลยิ่งดีรถม้าแล่นอยู่ชั่วขณะจูโฮ่เจ้ามองผ่านหน้าต่างรถเห็นหูธงซึ่งหมายถึงคำเรียกตรอกซอยสมัยโบราณ สายหนึ่งเจริญรุ่งเรืองที่ปากถนนยังมีเหลาสุราแห่งหนึ่งปักธงเขียนคำสุราจึงรีบเคาะผนังรถบอกให้มายงเฉิงจอดรถ มายงเฉิงเห็นหูธงเส้นนี้คือไปซุ่นหูธงเป็นสถานเริงรมอันเลื่องชื่อในนครหลวงต้องลอบคล่ำครวญในใจหงจื้อฮ่องเต้มี ราชโอรสองค์เดียวทรงโปรดจูโฮ่เจ้ายิ่งบวกกับฝ่าบาทเองก็มักเสด็จออกนอกวังดังนั้นต่อให้ทรงทราบว่าไทจือลอบออกจากวังอย่างมากเพียงฟาดโบยพวกมันไม่กี่ทีเพราะเหตุนี้เหล่าขันทีจึงกล้านำไทจือออกจากวังแต่หากทรงทราบว่าพวกมันนำไทจือมาที่สถานบันเทิงอย่างนั้นก็เป็นโทษหนักแล้วแต่ว่ามายงเฉิงไม่กล้าบอกต่อจูโฮ่เจ้าไทจือองค์นี้มีนิสัยสงสัยอยากรู้ท่านยิ่งห้ามมิให้ไปจูโฮ่เจ้ายิ่งเกิดความสนใจดีที่ไทจือเพียงเลือกเหลาสุราที่ปากถนนอย่างนั้นเข้าไปรับประทานแล้วรีบจากไปมายงเฉิงลงจากรถชำระค่ารถฉวยโอกาสกระซิบบอกต่อหลิวจินกับจางยงและพวกหลายคำเหล่าขันทีพากันผงกศีรษะ ติดตามห้อมล้อมจูโฮ่เจ้าขึ้นเหลาสุรา กลัวว่าหมาป่าตัวนี้นึกสนุกขึ้นมาคิดท่องเที่ยวตรอกหูธงทั้งหมดขึ้นเหลาสุรา มายงเฉิงสั่งอาหารอย่างดีมาเต็มโต๊ะผู้คนทั้ง10จับจองห้องพิเศษริมหน้าต่างดื่มกินกันจูโฮ่เจ้าแม้อายุยังเยาว์แต่โปรดปรานสุราเมรัยพอดื่มลงไปหลายจอกใบหน้าก็แดงก่ำขึ้นมาจึงบอกให้เว่ยปิงเปิดหน้าต่างให้มีอากาศถ่ายเทเวลาเดือนสามแสงแดดเจิดจ้าอากาศก็สดชื่นลมชุนเทียนโชยพัดผ่านจูโฮ่เจ้ารู้สึกคึกคักอักโขจึงรินสุราให้กับหยางหลิงและพวกบังคับให้ทั้งหมดดื่มสุรา ขณะที่ดื่มกินด้วยความเบิกบานใจที่นอกหน้าต่างแว่วเสียงเครื่องสายดังมาจูโฮ่เจ้าไม่สนใจการบรรเลงดนตรีภายในวังผ่านชมชอบบทเพลงพื้นบ้านตลอดจนทำนองเพลงต่างแดนยามนี้ได้ยินเสียงเพลงบรรเลงด้วยเครื่องสายจึงนุ่มนวลระรื่นหู จึงผุดลุกขึ้นเกาะลูกกรงทอดตามองแล้วชี้มือไปยังตึกสี่องค์ที่เบื้องล่างกล่าวขึ้นว่าต้าเฉิงเฉิงใหญ่ นั่นเป็นสถานที่อันใดมายงเฉิงกับหลิวจินสบตากันวูบตะกุกตะกักว่าบ่าวไม่ทราบคาดว่าเป็นนักดนตรีที่เหล่าพ่อค้าเชิญมากระมังจูฮ่อเจ้าปรบมือกล่าวว่ามีสุราไหนเลยไม่มีดนตรีได้รีบเรียกมาคนหนึ่งเราคิดฟังเพลงสักเพลงมายงเฉิงหน้านิ่วคิ้วขมวดไม่ยอมขยับเคลื่อนไหวประจวบกับเท่าแก่เหลาสุราเห็นแขกเรือโต๊ะนี้สั่งอาหารมามากมายจึงยกปลาหลีฮื้อตัวหนึ่งมาด้วยตัวเองจูโฮ่เจ้าก็หันไปกล่าวว่าเท่าแก่ ข้าพเจ้าได้ยินเสียงเครื่องสายทางด้านนั้นบังเกิดความสนใจรีบไปเรียกนักดนตรีคนหนึ่งมาบรรเลงให้เราฟังดูเท่าแก่นั้นดูจากที่นั่งของมันทราบว่าคุณชายน้อยนี้แม้อายุยังเยาว์แต่เป็นผู้นำของนักศึกษาเหล่านี้จึงกวาดมองออกไปแวบหนึ่งจากนั้นก็ยิ้มประจบกล่าวว่า <laughs> นายท่านนักดนตรีที่นั้นไม่ออกนอกสถานที่นายท่านคิดฟังเพลงต้องเดินทางไป <laughs> จูโฮ่เจ้าบังเกิดความสงสัยอยากรู้กล่าวขึ้นว่า ไฉนวางกล้ามถึงเพียงนี้ไม่ใช่ไม่จ่ายเงินให้เหตุใดจึงตั้งเงื่อนไขเช่นนี้เท่าแก่นั้นเห็นอีกฝ่ายหนึ่งอายุยังเยาว์คาดว่าไม่เข้าใจอันใดจึงกล่าว <laughs> นายท่านยังไม่ทราบหญิงสาวในตรอกหูทงนี้ล้วนมีชื่อเสียงปกติเพียงต้อนรับคนบุญหนักศักย์ใหญ่ตลอดจนคุณชายตระกูลร่ำรวยที่ซึ่งปรากฏเสียงเครื่องสายดังมาเรียกว่าเรือนเพาะชำบุผาเป็นสถานที่ที่มีชื่อที่สุดของไปซุ่นหูทงเหล่าเปาซึ่งหมายถึงแม่เหลาน้ำอี้เชิงจินหมายถึงตาช่างทองดูแลผู้หญิงสาวมากมายทุกนางล้วนแตกฉานวิชาพินหมากล้อมตัวหนังสือภาพวาดเหลาสุราเราฐานะต่ำต้อยไม่สามารถเชิญหญิงสาวมาได้จูโฮ่เจ้าในตอนนั้นยังเป็นเด็กหนุ่มไม่รู้ความไม่สนในรูปโฉมความงามเพียงคิดเรียกตัวผู้คนมาขับกล่อมบทเพลงพอฟังว่านักดนตรีที่นั้นไม่ออกนอกสถานที่จึงรู้สึกหมดสนุกเท่าแก่นั้นกล่าวอีกว่า หากคุณชายน้อยคิดไปเปิดหูเปิดตาเรือนเพาะชำบุปผากลับเป็นสถานที่อันประเสริฐหญิงสาวที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือเสียงเป่าเอ๋อกับเคอชิงเอ๋อภายในเรือนยังมีหญิงสาวเยาว์วัยอีก3นางล้วนไม่ผ่านการหวีสางเกล้าผมซึ่งหมายถึงการรับแขกครั้งแรกของนางคณิกาสมัยโบราณ คนหนึ่งเรียกว่าเสวียหลีเหมย มีความสามารถในการเป่าขลุ่ยคนหนึ่งเรียกว่าถังอี้เซียนมีความสามารถพิเศษคือดีดพิณไพเราะยังมีอี้ถังชุนมีความสามารถในการขับร้องร่ายรำพวกนางอยู่ในวัยไล่เลี่ยกับคุณชายน้อย <laughs> หยางหลิงได้ยินชื่อเสวียหลี่เหมยเหมยในหิมะกับถังอี้เซียนหมายถึงหนึ่งเซียนรู้สึกคุ้นหูอยู่บ้างคล้ายเคยได้ยินมา จำได้ว่าระหว่างการเวียนว่ายตายเกิด9ชาติภพ ชาติภพสุดท้ายสิงร่างนักร้องคนดังคนหนึ่งเคยเป็นดารารับเชิญในภาพยนตร์โทรทัศน์ยุคสมัยราชวงศ์หมิงคล้ายเคยได้ยินชื่อเหล่านี้มาดังนั้นครุ่นคิด นักร้องนางรำเหล่านี้มีชื่อตกทอดถึงชนรุ่นหลังคาดว่าคงเป็นยอดหญิงคณิกาในยุคนั้นหรือว่าเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ เคยโปรดปรานพวกนางจึงมีชื่อเสียงกระชอน เราก็คงหันเหหัวเรื่องมิให้ไทจือเข้าสู่เส้นทางสายนี้ ดังนั้นหยางหลิงจึงชิงกล่าวว่าไปของท่านคุณชายน้อยพวกเรามีฐานะสูงส่งไหนเลยลดตัวไปหานักร้องนางรำคนหนึ่งมันความจริงคิดกระตุ้นจูโฮ่เจ้าคำนึงถึงศักดิ์ฐานะ เลิกล้มความคิดฟังเพลงจูโฮ่เจ้ากลับกล่าวว่า ไม่เป็นไรคนทั้งสามที่ท่านเอ่ยถึงคนหนึ่งถนัดการเป่าขลุ่ยคนหนึ่งจัดหา คนหนึ่งจัดเจนการดีดพิณ อีกคนหนึ่งมีความสามารถในการขับร้องร่ายรำกลับเป็นคู่อันเหมาะสมแต่ว่าฟังจากบทเพลงที่ซักซ้อมนี้กลับไม่นับเป็นอย่างไรเท่าแก่นั้นกล่าวว่าที่ซักซ้อมบทเพลงในตอนนี้ไม่แน่ว่าเป็นหญิงสาวเหล่านั้นนายท่านทั้งหลายลองไปชมดูความสามารถของพวกนางหลังจากนี้คิดชมดูใหม่เกรงว่าจะขาดคนผู้หนึ่งไป จูโฮ่เจ้ากล่าวอย่างสงสัยใจว่า ไฉนขาดไปคนหนึ่งเท่าแก่นั้นกล่าวว่าฟังว่ามีพ่อค้าคหบดีแซ่เอี้ยนผู้หนึ่งหมายตาอี้ถังชุนทุ่มเงินทองคิดตกแต่งนางเป็นอนุภรรยาอี้ถังชุนทุกวันเฝ้าหลั่งน้ำตาคับข้องใจยิ่งนักหยางหลิงพอฟังนึกประหลาดใจกล่าวว่าไฉนเลยมีเรื่องเช่นนี้เรื่องแม้ตกแต่งให้กับผู้อื่นเป็นอนุภรรยายังดีกว่า ชีวิตโปรยหวานรอยยิ้มนางคับข้องใจอันใดเท่าแก่นั้นกล่าวว่า นายท่านคงไม่ใคร่ไปยังสถานเริงลม หาล่วงรู้กระแสของสถานเริงรมเช่นนี้หากเป็นหญิงสาวธรรมดามีใครไถ่ตัวนางพ้นจากทะเลทุกข์ย่อมเป็นความปรารถนาอย่างยิ่งยวดแต่ว่าอี้ถังชุนอายุยังเยาว์ได้ชื่อว่าเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์ของที่นี้ภายหน้าต้องมีชื่อเสียงเลื่องลือขึ้นชื่อว่าเป็นยอดหญิงคณิกาล้วนคิดแต่งให้กับขุนนางหรือปัญญาชนยังมีผู้ใดต้องการเงินเหรียญกระสาบของพ่อค้าวานิชจูโฮ่เจ้ารับฟังจนเกิดความกระตือรือร้นสนใจขึ้นมา ยกมือตบโต๊ะแล้วกล่าวว่าพวกเราไปชมดูว่าหญิงสาวทั้งสามนี้มีความสามารถอันใดคำพูดพอกล่าวผู้คนทั้งเก้าต้องลอบคร่ำครวญในใจ หลิวจินรีบกล่าวว่าคุณชายวันหน้าค่อยไปเถอะอย่าลืมว่าอีกสักครู่พวกเรายังมีเรื่องสำคัญต้องทำหยางหลิงก็กล่าวอย่างร้อนรุ่มว่า ถูกแล้วคุณชายสถานที่เช่นนี้ยังคงอย่าได้เฉียดกลายไปหากถูกบิดาท่านล่วงรู้คงต้องดุด่าว่ากล่าวรอบหนึ่ง ในผู้คนทั้งหลายไม่ว่าหลิวจินหรือกูต้ายงล้วนเป็นข้าทาสรับใช้แต่มันเป็นซื่อตู่ของไทจือมีหน้าที่ชี้นำไทจือหากยุยงไทจือไปเที่ยวซ่องคณิกาก็เป็นความผิดไม่เบาต่อให้หงจื้อฮ่องเต้ทรงคำนึงถึงหน้าตาไม่เปิดเผยเรื่องของไทจือออกไป เพียงตั้งข้อหาประการหนึ่งก็สามารถสำเร็จโทษมัน ถึงแม้ว่าเมื่อตอนแรกตั้งประเทศต้าหมิงจัดตั้งหน่วยงานเจี้ยวฝังซื่อ ทางการเปิดซ่องคณิกาเองทั้งยังส่งตัวบุตรธิดาภรรยาของขุนนางที่กระทำความผิดไปเป็นนางคณิกาแต่ในทางตัวบทกฎหมายยังมีคำสั่งห้ามมิให้ขุนนางเที่ยวซ่องคณิกามาดว่าที่ผ่านมาทั้งเบื้องสูงเบื้องต่ำล้วนลืมตาข้างหลับตาข้างแต่ไม่ได้หมายความว่ากฎหมายข้อนี้ไม่ได้คงอยู่ขอเพียงฮ่องเต้ลงโทษกฎข้อนี้จัดการกับมันมันต้องถูกฟาดโบย60ทีแม้ไม่ตายก็กลายเป็นพิการจูโฮ่เจ้าเห็นพวกมันพากันห้ามปรามทั้งยกพระบิดามาข่มตนเองได้แต่กล่าวว่าแล้วกันไปเถอะ ไม่ไปก็ไม่ไปที่นี้ก็ไม่ได้ที่นั้นก็ไม่ได้ช่างหมดสนุกนักหยางหลิงกับพวกกลัวจูโฮ่เจ้าเปลี่ยนใจทั้งหมดไม่มีกระจายดื่มกินต่อไปมายงเฉิงรีบชำระค่าอาหารนำไทจือลงจากเหลาทั้งหมดยืนอยู่หน้าเหลาสุรา เตรียมเรียกรถม้าสักหลายคันพลันเห็นชายฉกรรจ์หน้ายาวประดุจม้ามีอายุ20เศษผู้หนึ่งนำบ่าวไพร่ที่แข็งแรงหลายคนก้าวยาวๆมาทางหนึ่งดูว่ามิใช่ตกลงกันให้มารับคนในอีก3 วันให้หลังหรอกหรือตัวอุบาท ซูจุนฉะไหนเปลี่ยนความตั้งใจ บุรุษล่างเตี้ยเล็กที่ด้านข้างผู้หนึ่งยิ้มประจบแล้วกล่าวว่าเอี้ยนต้าแหยซึ่งหมายถึงนายใหญ่แซ่เอี้ยนฟังว่าอู่เฉิงปิงมาซื้อซึ่งเป็นชื่อหน่วยงานทางทหารมีขุนนางผู้หนึ่งหมายตาอี้ถังชุนเสนอเงินมามากกว่าท่านตราช่างทองจึงเกิดความละโมบขึ้นมาเอี้ยนต้าแหย่นั้นร้องเผยกล่าวว่าบิดาบิดาจ่ายเงิน 5,000 ตำลึงไถ่ตัวให้กับอี้ถังชุนมันสามารถจ่ายให้เท่าใดนั่นเป็นเงินขาวๆ 5,000 ตำลึงหรือว่าตำแหน่งของอี้ถังชุนเลี่ยมทองฝังหยกจึงมีราคาถึงเพียงนี้เพ่มันอย่าได้เผลอฝันไปหนังสือสัญญาเขียนไว้อย่างชัดแจ้งมันกล้ากลับคำหรือตอนนี้บิดาจะไปรับตัวผู้คนดูว่าผู้ใดกล้าขัดขวางเราจูโฮ่เจ้าฟังว่ามีเหตุการณ์แย่งชิงเจ้าสาวให้ชมดูจึงบังเกิดความสนใจฉุดดึงมือหยางหลิงกล่าวว่ารีบตามไปชมดูหยางหลิงตะปบขวาแต่ขวาไม่สำเร็จจูโฮ่เจ้าติดตามคนเหล่านั้นไปแล้ว ต้องกระทืบเท้าคราหนึ่งชักชวนหลิวจินกับพวกไล่กวดตามไปตรอกหูถงนี้ก่อกำแพงต่ำเตี้ยภายในเพาะปลูกต้นไม้ดอกที่หน้าตึกหลังหนึ่งแขวนป้ายขวางจารึกคำสือหัวกวนหมายถึงเรือนเพาะชำบุผาเอี้ยนต้าแหย่เห็นนำกำลังบุกเข้าตึกไปแล้วจูโฮ่เจ้าจึงรีบติดตามไปพอผ่านเข้าประตูเป็นลานกว้างถัดไปเป็นระเบียงจัดตั้งโต๊ะสี่เหลี่ยมเล็กๆไว้ผู้มาหาความสำราญจิบชาในที่นี้คัดเลือกหญิงสาวที่ต้องตาเนื่องจากเวลายามเช้าจึงไม่มีแขกเรืออันใดเห็นชั้นสองของสถานที่กั้นห้องเล็กๆล้อมเป็นวงที่หน้าประตูแขวนป้ายไว้เป็นซ่องคณิกาทั่วไปตึกช่วงที่สองค่อยเป็นรังอันอบอุ่นของหญิงงามเมืองที่มีชื่อเสียงลำดับชั้นต่างกันมากนักหยางหลิงกับพวกรีบติดตามเข้าประตูเห็นประตูเล็กที่ทอดสู่ตึกหลังเปิดอ้าออก เอี้ยนต้าแหยนำกำลังโถมเข้าตึกช่วงที่สามแล้วจูโฮ่เจ้ายังคงติดตามไปหยางหลิงกลัวเกิดเหตุพลาดพลั้งอันใดรีบนำขันทีทั้ง8ตามเข้าไปเมื่อติดตามถึงตึกช่วงที่สามบุรุษร่างกายอ่อนแอที่รุดมาตามเสียงผู้หนึ่งถูกเอี้ยนต้าแหยรวบคว้าปกเสื้อไว้ร่ำร้องอาละวาดออกมาหยางหลิงกับพวกฉุดดึงจูโฮ่เจ้าคิดจากไปจูโฮ่เจ้าเห็นมีเรื่องสนุกสนานให้ชมดูไหนเลยยอมจากไปบุรุษร่างกายอ่อนแอนั้นเป็นผู้ดูแลเรือนเพาะชำบุปผาซูจุนมันยิ้มประจบต่อเอี้ยนต้าแหยกล่าวว่าเอี้ยนต้าแหยนายผู้เฒ่าแซ่เอี้ยนใหญ่ต้องมีโทสะไปเรารับเงินของท่านต้องไม่กลับคำอยู่แล้วแต่ว่าอี้ถังชุนติดตามเราสองสามีภรรยาตั้งแต่อายุ5 ขวบยังไม่อาจหักใจจากไปยามเศร้าเสียใจพลอยไม่สบายคงต้องรออีกหลายวันเอี้ยนต้าแหยมีไฝดำติดขนหลายเส้นที่ข้างแก้มพอฟังต้องสะแยยิ้มแล้วกล่าวว่าผายลมนางคณิกาไร้รักคนแสดงงิ้วไร้คุณธรรมคนขายตัวผู้หนึ่งกลับไม่อาจหักใจจากพวกท่านกุยกงกุยผอซึ่งหมายถึงคำด่าทอสุภาพบุรุษสตรีว่าเป็นเต่าฟังว่าพวกท่านกำลังหาผู้ซื้อรายใหม่เป็นขุนนางชั้นผู้น้อยคนหนึ่ง คิดขู่ขวัญบิดาหรือเราจ่ายเงินไปแล้วทั้งถือหนังสือสัญญาไว้ต่อให้ขึ้นโรงขึ้นศาลเราก็หากลัวไม่ยามนั้นปรากฏสตรีกลางคนสวมชุดสีม่วงนางหนึ่งรีบรุดออกมาจากห้องข้างซ้ายส่งเสียงแต่ไกลว่าโอ้ยโอ้ยเอี้ยนตาแหย่ ดูท่านกลับกล่าวเช่นนี้อี้ถังชุนยังเป็นบุตรีบุญธรรมของเราวันหน้าหากติดตามท่านท่านถือเป็นบุตรเขยของเราใหญ่ต้องผิดพ้องหมองใจกันหอนางโลมขึ้นทะเบียนเป็นสัมมโนสังคีตจัดเป็นราษฎรชั้นต่ำแต่พ่อค้าก็เป็นราษฎรชั้นต่ำไม่ได้สูงส่งกว่านางบวกกับเอี้ยนต้าแหย่เป็นขาประจำของเรือนพ่อชำบุผาถือว่าสนิทสนมกันดังนั้นตราช่างทองจึงกล้าหยอกล้อมัน แม่เล้าผู้นี้มีอายุ40เศษผิวพรรณขาวละเอียดอ่อนถึงแม้หางตามีรอยย่นอยู่บ้างแต่ตาก็หยาดเยิ้มกลิ้งกลอกอย่างปราดเปรียวยังมีเสน่ห์อันประทับใจเมื่อเป็นเช่นนี้เอี้ยนต้าแหย่ไม่สะดวกกับการปั้นหน้าเคร่งเครียดจึงผลักไสสู้จุนออกห่างแค่นหัวร่อแล้วกล่าวว่า <laughs> คิดเป็นบุตรเขยต้องจ่าย 5,000 ตำลึงหาใช่ราคาถูกไหมตราช่างทอง มิต้องกระเซ้าเย้าแย่ไปท่านบอกว่าไม่ได้กลับคำอย่างนั้นถือว่าเราฟังผิดไปจะอย่างไรที่เรามารับตัวนางในตอนนี้เป็นเราที่รับตัวนางในอีก3 วันให้หลังยังเป็นเราอย่างนั้นเลือกวันมิสู้ชนวันวันนี้เราจะสำเร็จสมอารมณ์หมายกับนางแล้วตราช่างทองหน้าแปรเปลี่ยนไปฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าเอี้ยนต้าแหย่ถึงแม้ตกลงยกอี้ถังชุนให้กับท่านแต่จะอย่างไรเราสองสามีภรรยาเลี้ยงดูนางจนเติบใหญ่ไหนเลยไม่มีความผูกพันใดตอนนี้เด็กผู้นี้ไม่สบายเราสองสามีภรรยาชมดูจนเจ็บปวดใจวันหน้านางจะเป็นคนข้างหมอนของท่านท่านไม่เจ็บปวดใจหรือกล่าวพลางก็ถลึงตาใส่ซูจุนผู้เป็นสามีซูจุนต้องหดคอเข้าไปไม่กล่าวว่าอะไรที่แท้เอี้ยนต้าแหย่ผู้นี้เรียกว่าเอี้ยนควรเป็นลูกค้าประจำของเรือนพ่อชำบุผาเมื่อวันก่อนมายังตึกช่วงที่สองหลับนอนกับหญิงสาวคู่ขาจึงค้างคืนในที่นี้พอรุ่งเช้าเปิดหน้าต่างหลังออกเห็นอี้ถังชุนเดินผ่านตึกหลังไป ขวัญวิญญาณถึงกับหลุดลอยจากร่างเอี้ยนควรเป็นพ่อค้าเหม็นกลิ่นสาบของเหรียญกระสาบไม่รู้จักฟังเพลงเอื้อนบทกวีแต่เพื่อเข้าใกล้หญิงสาวบริสุทธิ์นางนี้จึงกัดฟันอุดหนุนอยู่หลายวันสุดท้ายกระทั่งมือน้อยๆของนางยังไม่กระทบถูกผ่านตัดสินใจควักเงินก้อนโตคิดหอบหิ้วหญิงสาวนางนี้กลับบ้านไปเชยชมให้สมใจตอนนั้นประจวบกับตราช่างทองไม่สบายสูจุนผู้เป็นสามีจึงดูแลกิจการแทน ถึงแม้ว่าหอนางโลมเป็นสถานที่ผลาญเงินทองแต่เงิน 5,000 ตำลึงไม่ใช่จำนวนเล็กน้อยตอนที่มันซื้อตัวอี้ถังชุนมาจากเมืองต้าถงมณฑลซานซีเพียงจ่ายเงิน800เหรียญหลังจากเลี้ยงดูอยู่8ปีสามารถขายเป็นเงิน 5,000 ตำลึงจึงตอบตกลงทั้งทำหนังสือลงนามเป็นหลักฐานภายหลังเหตุการณ์ตราช่างทองฟังว่าสามีตัดสินใจโดยพลการจึงด่าทอมันอย่างยับเยินนางคลุกคลีอยู่ในสถานเริงรมมาครึ่งชีวิตย่อมทราบว่าถังอี้ชุนสามารถทำกำไรมากน้อยเท่าใดบวกกับอี้ถังชุนฟังว่าสูจุนขายนางไปกับพ่อค้ารายหนึ่งต้องร่ำให้เสียใจอยู่หลายเที่ยวเมื่อเป็นเช่นนี้แม้แต่สูจุนก็นึกเสียใจขึ้นมาแต่ว่าเมื่อทำหนังสือสัญญาไหนเลยกลับคำได้สองสามีภรรยาขบคิดใคร่ครวญดูตกลงปล่อยข่าวลือออกไปว่ามีขุนนางตำแหน่งหลี่มู่ของอู่เฉิงปิงมาซื้อคนหนึ่งพึงตาต้องใจอี้ถังชุนคิดใช้บารมีของขุนนางสะกดข่มมันซึ่งความจริงอู่เฉิงปิงมาซื้อไม่ใช่หน่วยงานอันใหญ่โตอันใดเพียงเป็นหน่วยงานดูแลความปลอดภัยในนครหลวงแต่ไม่รวมวังต้องห้ามกับเมืองพระราชวังขุนนางหลี่มู่ยังเป็นขุนนางตัวเล็กๆได้แต่จับโจรเล็กโจรน้อยคุมงานกวาดถนนทำความสะอาดท้องร่องตรวจสอบตราชั่งของพ่อค้าร้านตลาดไม่มีอำนาจอันใดแต่ว่าขุนนางเล็กๆเช่นนี้คิดสะกดข่มพ่อค้าคนหนึ่งง่ายดายยิ่งเอี้ยนควรเมื่อค้าขายในนครหลวงย่อมต้องเกรงกลัวหน่วยงานรักษาความสงบในนครหลวงคิดไม่ถึงหลังจากให้คนถ่ายทอดวาจาต่อเอี้ยนควรเอี้ยนควรกลับไม่นำพายังคงสืบเสาะมาไม่ทราบว่ามีผู้ใดหนุนหลังมันเอี้ยนควรพอฟังวาจาตราช่างทอง ต้องส่งเสียงหัวร่อฮาฮาส่งเสียงประหลาดพิกลว่า <laughs> เจ็บปวดใจหากว่าหญิงสาวงามหยดย้อยเช่นนั้นอยู่ในซ่องคณิกาของท่าน ถูกคนผู้นี้ทิ่มตำ คนผู้นั้นจ้วงแทงเราจึงเจ็บปวดใจเป็นไรนางเป็นนางคณิกายังตั้งข้อรังเกียจเราฐานะต่ำต้อยหรือเรามีเงินทองถือว่าเป็นต้าแหย่นายใหญ่ยามนั้นประตูหอที่ด้านตรงข้ามถูกผลักเปิดออกหญิงสาวหน้าขาวเกลี้ยงเกลาไม่ได้พอกแป้งแต้มชาติสวมเสื้อนวมปักลายดอกโบตันใส่กระโปรงร้อยจีบสีเขียวนางหนึ่งเดินออกมานางหยุดยืนที่หน้าประตูเลิกคิ้วเรียวงามแล้วกล่าวว่าเอี้ยนต้าแหย่ ท่านกล่าวเกรงอกเกรงใจกว่านี้ท่านมีเงินทองแต่พวกเราเหล่าเจียเม่ยพี่สาวน้องสาวยังไม่เห็นอยู่ในสายตาท่านคิดซื้อเมาเอ๋อโกเอ๋อซึ่งหมายถึงแมวสุนัขล้วนแล้วแต่ท่านแต่เจียเจียเรายังไม่ต้องการเข้าบ้านของท่านหากว่าผิดสัญญาต้องชดใช้เงินกระมังพวกเราจะควักเงินให้เองหญิงสาวนางนี้มีรูปกายอ่อนแอนผิวขาวราวหิมะใต้ขนคิ้วอ่อนจางมีดวงตาที่คมกล้ายามกล่าววาจาทั้งสดใสทั้งเร่งร้อนคล้ายขั้วถั่วก็มิป่านจูโฮ่เจ้ารับฟังจนชมเชยว่าแม่นางนี้ร้ายกาจยิ่งเหนือกว่าเศษสวะคู่นั้นมากนัก หยางหลิงกับกูต้ายงพอฟังจึงหันหน้ามามองหน้ากันฝืนยิ้มออกมา เอี้ยนควรพอฟังจึงกล่าวแม่นางเสวี่ยหลีเหมยซึ่งหมายถึงเหมยในหิมะ ท่านกล่าวอย่างปลอดโปร่งนักคิดผิดสัญญาต้องได้รับความเห็นชอบจากเรา เอ่ยถึงเรื่องเงินหรือบิดาไม่ขัดสนเงินทองเพียงขาดอาเมาอาโกซึ่งหมายถึงแมวสุนัขนอนเตียงเดียวกันบิดาต้องการนำอี้ถังชุนแน่นอนพลางล้วงเอกสารจากอกเสื้อฉบับหนึ่งแสดงต่อซูจุนกล่าวขึ้นว่าเอกสารฉบับนี้มีรอยประทับนิ้วมือของท่านเป็นไร ต้องการขึ้นโรงขึ้นศาลหรือ ภายในหอปรากฏหญิงสาวอีกนางหนึ่งเดินออกมาจนถึงเบื้องหน้าเอี้ยนควรอ้อนวอนว่าเอี้ยนต้าแหยมีคำกล่าวว่าผลแตงที่ฝืนบิดออกมาไม่หวานเรื่องเช่นนี้ต้องเกิดจากความยินยอมของทั้งสองฝ่ายขอท่านเมตตาละเว้นอี้ถังชุนเธอเอี้ยนควรหัวเราะออกมากล่าวด้วยสีหน้าอันลุ่มหลงว่า <laughs> ยังคงเป็นแม่นางอี้เซียน ซึ่งหมายถึงหนึ่งเซียนปากหวานเปรียบกับหญิงสาวที่ปากคอเราะร้ายยังน่ารักกว่าร้อยเท่า <laughs> หยางหลิงได้ยินซุ้มเสียงของนางอ่อนหวานไพเราะอดเหลือบมองนางไม่ได้แม่นางถังอี้เซียนนางนี้ก็อยู่ในวัย 13-14 ปีมีรูปร่างอ่อนแอนใบหน้างามผุดผาด ที่มุมปากมีไฝนางงามเม็ดหนึ่ง เพิ่มพูนเสน่ห์อีกหลายส่วน นางค้อนเอี้ยนควรวงหนึ่งอย่างนั้นเอี้ยนต้าแหย่รับปากแล้วเอี้ยนควรหยีตาลงแล้วกล่าวว่าเรารับปากอันใดจ่ายเงินทองซื้อรอยยิ้มแขนเสื้อแดงเชิญชวนชิดเชยถือเป็นการซื้อขายอย่างยุติธรรมทารกหญิงอายุเยาว์น่ารักถึงเพียงนี้ผ่านไปอีกหลายปีคงเป็นนางปีศาจจิ้งจอกตนหนึ่งรอถึงปลายปีบิดาสามารถทำกำไรเงินก้อนโตเมื่อถึงเวลาบิดาจะซื้อตัวเจ้าไปเป็นเพื่อนกับอี้ถังชุนพวกเราสามคนร่วมเตียงเดียว เป็นอย่างไร <laughs> ถังอี้เซียนเสวี่ยหลี่เหมยและอี้ถังชุนตอนนี้ยังเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์แขกเรือที่รับล้วนเป็นสุภาพชนไหนเลยกล่าววาจาหยาบคายเช่นมันสร้างความอับอายขุ่นเคืองแก่นางจนไม่อาจกล่าววาจาได้เอี้ยนควรยกชูหนังสือสัญญาด้วยความกระยิม พลันรู้สึกว่าในมือเบาวูบ ที่ข้างหูบังเกิดซุ้มเสียงราวกับเป็ดตัวหนึ่งดังว่ากลับถือขนไก่ต่างธนูอาญาสิทธิ์ทั้งกระด้างหยาบคายคล่ำคลือสุดทนทานเราขอดูว่านี่เป็นอะไร เอี้ยนควรใจหายวาบพอเหลียวหน้าไปเห็นนักศึกษาหนุ่มผู้หนึ่งถือหนังสือสัญญาของตนเองอ่านออกเสียงว่าผู้ดูแลเรือนเพาะชำบุปผาสูจุนชุบเลี้ยงบุตรีอี้ถังชุนมีชื่อเดิมว่าซูซันซึ่งหมายถึงที่สามแซ่ซูความจริงหวังให้ช่วยเลี้ยงดูจนแก่เฒ่าเนื่องจากคหบดีเอี้ยนควรชมชอบบุตรีเรา จึงมอบเงิน 5,000 ตำลึงให้เป็นค่าไถ่ตัวหลังจากนี้